เอลนิโญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้ปัญหาภัยแล้งขยายวงกว้างไปทั่ว เกษตรกรไม่สามารถใช้น้ำเพื่อการเกษตรได้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงเร่งช่วยเหลือ และปรับแผนการทำงาน เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ โดยเฉพาะการประปานครหลวง หรือกปน.ที่ดำเนินการปรับแผนรับมือภัยแล้ง มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ช่วยให้ภัยแล้งลดลงไปบ้าง จากแผนการผันน้ำจากเขื่อน มาใช้ลดลงร้อยละยี่สิบแปด ทั้งจากแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำแม่กลอง ซึ่งได้รับน้ำมาจากเขื่อนศรีนครินทร์ เขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ส่วนสถานการณ์ภัยแล้งของประเทศไทยในขณะนี้ แนวโน้มการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ต่างๆ เริ่มคลี่คลายลดลงแล้ว เนื่องจากหลายหน่วยงานได้ร่วมกันช่วยแก้ไขปัญหา รวมถึงประชาชนก็ต่างกันช่วยประหยัดน้ำ จึงคาดว่าในเดือนพฤษภาคม ที่เป็นช่วงของฤดูฝน จะสามารถทำให้เกษตรกรสามารถใช้น้ำในการเพาะปลูกได้เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะการปลูกข้าวนาปี ส่วนการจ่ายน้ำในปัจจุบันของกปน.ที่ครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ มีการจ่ายน้ำวันละ สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะที่การสูบน้ำมาใช้ในการผลิตน้ำประปาให้แก่ประชาชน กปน.ก็ใช้น้ำวันละ สี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งถือว่าเป็นสถานการณ์การจ่ายน้ำเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ประปานครหลวงก็สูบน้ำมาใช้ในการผลิตน้ำประปานะครับก็ประมาณวันละสี่ล้าน นะครับประมาณสามล้านเนี่ยรักษาระบบนิเวศ นะครับประมาณสิบล้านนี่ก็ใช้ในการเกษตรการอุตสาหกรรมถ้าทุกคนช่วยกันประหยัดน้ำตามที่ผ่านมานะการใช้เนี่ยก็จะมีน้ำเหลือไปกันทำนาปีต้นปีได้เลยนะแม้ว่าตรงนี้จะเกิดฝนจะมาช้าอยู่ปกติอะไรแล้วแต่นะฮะตรงนี้ก็ได้เลย
ส่วนภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในปีหน้านั้น ผู้ว่าการกปน.บอกว่าได้เตรียมแผนพร้อมรับมือกับสถานการณ์แล้ว โดยปรับลดปริมาณการสูบน้ำดิบจากแม่น้ำเจ้าพระยาลง จาก สี่ล้านสองแสนลูกบาศก์เมตร เหลือเพียงวันละ สี่ล้านลูกบาศก์เมตร และลดแรงดันของน้ำประปาเฉพาะในช่วงเวลากลางคืน ตั้งแต่ในช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง ห้านาฬิกา ซึ่งอาจทำให้น้ำประปาไหลอ่อนลงบ้าง แต่ก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้น้ำของประชาชน เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่มีปริมาณการใช้น้ำค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว ผู้ว่ากปน.ยังบอกอีกว่า หากการลดปริมาณการสูบน้ำ สองแสน ลูกบาศก์เมตร จะส่งผลให้มีปริมาณน้ำเค็มเพิ่มมากขึ้น ก็จะต้องปรับแผนไปใช้น้ำในสต็อกที่กักเก็บไว้ก่อนหน้านี้ต่อไป
เรามีการเพิ่มการผลิตน้ำที่โรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์นะฮะฝั่งธนเนี่ยนะฮะซึ่งรับน้ำจากแม่กลองนะปัจจุบันเรา สามารถผลิตได้วันละล้านหกนะเพิ่มอีกแปดแสนเป็นสองล้านสี่ นะครับในส่วนเนี้ยแล้วเราก็มีการสร้างถังเก็บน้ำแต่ละสถานีสูบจ่ายน้ำของเรานะสิบกว่าแห่งเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกนะครับนะ เพื่อปัจจุบันเนี่ย เรามีเก็บสต็อกถ้าเราหยุดจ่ายผลิตนะก็ได้แค่สามชั่วโมงก็กลายเป็นหกชั่วโมงนะครับตรงนี้ไป
น้ำถือว่าเป็นปัจจัยหลักสำคัญในการดำรงชีวิต ที่ขณะนี้เกิดวิกฤตภัยแล้งมาให้ทุกคนได้รับรู้ และตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญ แต่หากทุกคนยังละเลย ใช้น้ำแบบไม่เห็นคุณค่า ภัยแล้งและวิกฤตขาดน้ำจะเป็นภัยเงียบที่สำคัญของคนไทยไปทั้งทั่วประเทศต่อไป